คริปโตยังคงร่วงแรงนะครับ ล่าสุด Bitcoin เนี่ยหลุดไปถึง 16,000 เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่บรรดาสาวกบรรดาผู้ที่ชื่นชอบ Bitcoin เนี่ยนะครับยังคงไล่เก็บไล่ซื้อกันเป็นแถวเลย โดยเฉพาะเอลซัลวาดอร์นะครับที่ประกาศว่าจะซื้อ Bitcoin ทุกวันอีกด้วยเกิดอะไรขึ้นถึงมั่นใจขนาดนั้นเดี๋ยวคิมได้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้นะฮะหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของตัว Bitcoin ครับล่าสุดเนี่ยนะฮะ Bitcoin ก็ได้ร่วงแรงอีกแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 16,000 เหรียญนะครับแล้วก็กำลังสู้อยู่นะก็เรียกว่าเพิ่งร่วงมาวันนี้เลยนะครับหากพูดถึงภาพรวมระยะหลังๆมาเนี่ยนะครับตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีความสัมพันธ์ด้านราคาค่อนข้างสอดคล้องกับพวกหุ้นเทคโนโลยีในตลาดหุ้นต่างๆนานานะครับแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่นะครับตลาดหุ้นต่างๆนานาเริ่มที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วนะหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดนะครับซึ่งดูจากจุดนี้เห็นภาพว่า Bitcoin เนี่ยไม่ได้ตามไปด้วยนะเพราะว่าทางคริปโตเคอเรนซีเองมีอีเวนต์ของตัวเองนะครับนั่นก็คือการล่มสลายของตัว FTX นั่นเองซึ่งวิกฤตตรงนี้กำลังลุกลามเลยนะครับไม่รู้ด้วยว่าจะไปจบที่ตรงไหนมีหลายแพลตฟอร์มนะครับที่เริ่มที่จะไม่ให้ถอนเงินนะฮะรวมถึงพิจารณาการยื่นล้มละลายด้วยครับทำให้หลายคนเนี่ยกังวลว่าจะเป็น domino effect นะครับคราวก่อนเหมือนกับตัว Terra นะฮะที่ลูน่าล้มปุ๊บเนี่ยก็ตามมาด้วยสถาบันทางการเงินเกี่ยวคริปโตมากมายเช่น A3C Celsius Babel นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า FTX เนี่ยใหญ่กว่าพวกนั้นเยอะฮะซึ่งในฝั่งของกูรูชื่อดังคุณหนึ่งประมินเนี่ยได้ออกมาบอกด้วยนะครับว่าจะมีอีกหลายตัวเลยนะที่อาจจะลุกลามไปต่อจากนี้นะครับเช่น Genesis Wintermute Ember Multicoin ก็ต้องยอมรับว่าคุณแซมเนี่ยเขากว้างขวางจริงๆครับถึงแม้การเกิดวิกฤตเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Bitcoin โดยตรงนะครับเพราะ Bitcoin มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ของมันแบบนั้นนะฮะแต่เรื่องของสภาพคล่องเนี่ยเป็นสิ่งที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับต่อให้ไม่เกี่ยวข้องกันนะแต่ถ้าสภาพคล่องเลยครับหรือว่าผู้คนแพนิคเนี่ยค่อยๆถูกเทขายออกไปยังไง Bitcoin เนี่ยก็ต้องรับอานิสงส์นั้นไปด้วยนั่นเองครับซึ่งคุณปีเตอร์ชิฟนี่นะครับก็เรียกว่าเป็นนักด่า Bitcoin ตัวยงของโลกใบนี้เลยนะก็ได้ออกมาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะไม่กลับไปถึง 69,000 อีกแล้วนะครับจากการล่มสลายด้านสภาพคล่องจาก FTX รวมถึงเขายังมองว่ามันจะกลายเป็นศูนย์ซะด้วยซ้ำครับโอ้โหก็เรียกว่าเล่นแรงมากๆฮะซึ่งโดมิโนลูกนี้เนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าจะไปจบเมื่อไหร่ยังไงนะครับหลายคนบอกว่ากำลังเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองจะมีแค่ของ Genesis นะครับหรือ Gemini เนี่ยที่ระงับการถอนนะพอรับผลพวงวิกฤตจาก FTX ครับก็เป็นทางแพลตฟอร์ม lending ชื่อดังนะครับตัว Genesis เนี่ยแล้ว Gemini เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่ดูแลซื้อขายแล้วก็จัดเก็บทรัพย์สินดิจิทัลของลูกค้านะครับก็ก่อตั้งโดยสองพี่น้อง Winklevoss นะซึ่งก็เป็นสองพี่น้องที่โด่งดังในเรื่อง Facebook นั่นเองครับหากโดยรวมแล้วก็จริงอยู่นะครับว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดเกี่ยวอะไรกับมันมากนะครับแต่ว่าก็กระทบเรื่องสภาพคล่องนั่นแหละแล้วโดนแรงกดดันกันขายเยอะแยะทำให้สาวกเนี่ยหลายคนก็ยังแสดงความมั่นใจอยู่นะครับโดยเฉพาะนายคนนี้ฮะ คุณนายิบบูเกเล่นะครับก็เป็นผู้นำของเอลซัลวาดอร์นะฮะที่ออกมาประกาศได้ว่าพวกเราจะทำการซื้อ1 Bitcoin ทุกๆวันเลยนะเริ่มจากพรุ่งนี้นะครับซึ่งหากดูจากวันที่เนี่ยก็เริ่มมาได้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับซึ่งต้องบอกว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะครับก็เป็นประเทศแรกนะที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยเป็นเงินที่ถูกกฎหมายนะครับตอนนี้เขาเริ่มประกาศไอ้ตัวนโยบายอันนี้นี่นะครับก็สร้างความทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยมากมายนะได้รับเสียงตักเตือนจากทางองค์กรนานาชาตินะครับอย่างเช่นทาง IMF เนี่ยให้บอกว่าให้เอา Bitcoin ที่เป็น legal tender เนี่ยออกไปซะนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแย่นะเอลซัลวาดอร์รวมถึงมีการหั่นเรตติ้งมากมายนะครับจากบริษัทจัดเรตติ้งชั้นนำของโลกเช่นตัว Fitch Rating นั่นเองนะก็เรียกว่า downgrade เนี่ยเหลือ B ลบเลยฮะคือต้องบอกก่อนนะครับประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยเป็นประเทศที่มีสภาวะทางการเงินที่อ่อนแออยู่แล้วนะครับระบบการเงินไม่ดีไม่มีเงินสกุลของตัวเองในการใช้ฮะต้องใช้เงินสกุลดอลลาร์นะครับแล้วทุกครั้งเนี่ยที่เกิดการแลกเปลี่ยนโอนเงินจากอเมริกาเข้ามาที่ตัวเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะครับก็เสียค่าธรรมเนียมส่วนต่างเนี่ยมหาศาลอีกด้วยสถานะการเงินเนี่ยถามว่าแย่แค่ไหนนะครับก็แย่ประมาณว่ามีโอกาสจะผิดนัดชำระหนี้ในปี 2023 ข้างหน้านี้แหละครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือเปล่านะครับเพราะว่าของเดิมก็แย่อยู่แล้วถูกไหมฮะพอซื้อ Bitcoin เข้ามาเนี่ย Bitcoin ก็ร่วงไปด้วยครับแต่ต้องบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับความวิจารณ์มากมายนะบางคนก็บอกว่าเขาไม่ได้เห็นด้วยนะทำให้ประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะครับเข้าซื้อ Bitcoin เยอะขนาดนี้แต่ถึงแม้ตัว Bitcoin จะราคาร่วงนะครับแต่ต้องยอมรับว่าระบบเนี่ยที่ใช้ Bitcoin เป็นเบื้องหลังเนี่ยก็ยังคงทำงานได้ดีนะลดต้นทุนการโอนเงินนะครับหรือว่าการนำเข้าเงินจากข้างนอกเข้าเอลซัลวาดอร์เนี่ยได้ค่อนข้างมากโขเลยทีเดียวเพราะต้องยอมรับนะครับว่าการโอนเข้าโอนออกจากสหรัฐเนี่ยนะครับคิดเป็น1ใน4ของ GDP เอลซัลวาดอร์เลยทีเดียวฮะนั่นก็หมายความว่ามีข้อที่ดีนะครับแล้วก็มีข้อที่เสียนั่นเองนะแต่สำหรับคนเอลซัลวาดอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะครับเอาจริงในการซื้อที่เป็นแบบทุกวันแบบนี้นะครับก็คล้ายๆกับสิ่งที่เรียกว่า DCA นั่นเองนะค่อยๆทยอยซื้อไปนะครับเพราะอาจจะมองว่ามันใกล้จุดต่ำสุดแล้วก็เป็นไปได้นะฮะจากการวิเคราะห์ของทาง Morgan Stanley เนี่ยได้ออกมาบอกด้วยนะครับว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะไปหยุดนะที่ประมาณ 13,000 เหรียญนะครับ 13,000 12,500 อะไรประมาณนี้ครับเอาจริงๆเนี่ยก็ถือว่าลึกพอสมควรเลยนะฮะหากดูในมุมของนักลงทุนระดับโลกนะครับอย่างเช่นคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยนะจาก MicroStrategy นะครับก็เป็นบุคคลท่านหนึ่งที่ถือ Bitcoin เยอะอันดับต้นๆของโลกใบนี้เขาเนี่ยได้ทำการซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นด้วยนะถึง 301 Bitcoin นะครับท่ามกลางการขาดทุนกระจุยกระจายไปก่อนหน้านี้ครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขามองว่า Bitcoin มันยังคงมีค่าอยู่นะครับถึงแม้ว่าราคาจะร่วงยับก็ตามครับหรือในฝั่งของรัฐบาลจีนนะครับก็ประกาศว่าถือครอง Bitcoin เนี่ยแซงหน้า MicroStrategy อีกด้วยนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะแบนอุตสาหกรรมคริปโตก่อนหน้านี้ครับก็แบนนะครับคนธรรมดาอย่าใช้ครับแต่รัฐบาลถือได้ครับหรือแม้ทั้งคุณเคที่วูดนะครับจาก ARK Invest เนี่ยนะก็ได้ทำการ buy the dip นะฮะแต่ไม่ได้ซื้อ Bitcoin เพียวๆนะครับซื้อผ่าน Bitcoin Fund ครับนั่นคือตัว Grayscale Bitcoin Trust นั่นเองซึ่งซื้อผ่าน Grayscale เนี่ยถูกกว่านะครับเพราะว่ามีค่าพรีเมียมที่น้อยกว่านั่นเองครับซึ่งคุณเกตตี้วูดเนี่ยยังมองด้วยนะครับว่าตัว Bitcoin เนี่ยจะพุ่งไปถึง1ล้านเหรียญนะครับในปี 2030 อีกด้วยนะแล้วก็ 500,000 เหรียญเนี่ยนะครับในปี 2026 นะฮะปีนี้ 2022 นะ ก็อีกเท่าไหร่อีก 4 ปีนะครับ ก็ได้เห็น 500,000 เหรียญแหมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นี่เองนะครับ ถึงได้มั่นใจกันซื้อ Bitcoin เยอะขนาดนี้นะฮะ แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ก็ฟังไว้แบบเป็นข้อมูลนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็ไปหวดตามนะฮะ สุดท้ายนะครับทำให้เราได้รู้ว่าเรื่องของสภาพคล่องเรื่องของความมั่นใจในภาพรวมเนี่ย ecosystem เนี่ยค่อนข้างจำเป็นจริงๆนะครับ ถ้าวันนี้ตัวใหญ่ๆอย่างเช่นทาง Binance นะฮะหรือว่าตัว Tether เนี่ยที่เป็น stablecoin ชื่อดังเนี่ยล้มไปเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมคริปโตอาจจะเละเทะก็ได้นะครับ อย่างเช่นผู้ก่อตั้ง Doge เนี่ยนะครับบอกว่าถ้า Binance หรือ Tether ล้มนะก็เรียกว่าโลกคริปโตเนี่ยได้จบเกมไปเลยนะครับเพราะ2ตัวนี้นะครับก็เรียกว่ามีขนาดที่ใหญ่มากๆนะถ้าเกิดล้มไปเมื่อไหร่เนี่ยความโกลาหลจะเกิดขึ้นนะครับสภาพคล่องจะถูกดึงถูกเทขายและสุดท้ายเนี่ยพวกคริปโตรวมถึง Bitcoin ก็จะร่วงหนักด้วยนะครับดังนั้นการที่ราคา Bitcoin ร่วงแบบนี้เนี่ยก็มองได้2มุมนะครับหนึ่งคือมันจบแล้วนะฮะ2คือสำหรับคนที่มั่นใจอาจจะมองว่านี่เป็นจังหวะที่ดีก็ได้นะในแบบว่าข้างนอกมันปั่นป่วนเยอะแยะนะครับแต่ Bitcoin เนี่ยอาจจะแหมไม่ได้กระทบอะไรมากครับยกเว้นราคานะราคานี้ก็ร่วงยับด้วยครับจากที่ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละ 150 บาทนะครับก็จะมี premium content นะที่รวมถึงคริปโตเคอเรนซีนะครับ Bitcoin Ethereum แล้วก็พวก macro ทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงมีการอัปเดต portfolio กันทุกเดือนด้วยนะขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในนี้พูดถึง Bitcoin นะที่ยังราคาเนี่ยร่วงลงไปอย่างหนักหน่วงเลยนะครับล่าสุดเนี่ยเกือบจะหลุด 16,000 แล้วนะฮะหลังจากการเกิดโดมิโนการล้มละลายนะล้มสลายของตัว FTX นะครับลุกลามไปทาง Genesis BlockFi หลายคนก็บอกมีตัว Gemini ที่กำลังจะตามไปด้วยนะครับซึ่งหากดูโดยรวมเนี่ย Bitcoin ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาสภาพคล่องที่เกิดขึ้นเนี่ย Bitcoin ก็ร่วงแรงไปด้วยเช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยในฝั่งของสาวกเนี่ยบางคนก็ยังคงมั่นใจอยู่นะครับเช่นคุณนายบูเกเล่เนี่ยประกาศว่าจะซื้อ Bitcoin ทุกๆวันเลยนะวันหนึ่ง Bitcoin นะครับแต่ทั้งที่ของเก่าเนี่ยก็ยังติดดอยยังอยู่เยอะนะฮะซึ่งเอลซัลวาดอร์เป็นประเทศแรกนะครับที่รับ Bitcoin เป็น legal tender หรือเป็นเงินถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ก็มีคนไม่เห็นด้วยเยอะนะครับทั้งสถาบันการเงินระดับโลกเช่น IMF นะฮะแล้วก็ถูกหั่นเรตติ้งกระจุยกระจายครับเพราะว่าดั้งเดิมเนี่ยเอลซัลวาดอร์เนี่ยไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของการเงินเนาะแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะผิดนัดชำระหนี้ในปีหน้าด้วยครับดังนั้น action นี้ก็แสดงความงงกันหลายคนนะว่าเฮ้ยแกยังมั่นใจอยู่อีกเหรอนะครับหรือว่าจริงแล้วเนี่ยคุณนายบูเกเล่อาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นโอกาสของประเทศก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันลดต้นทุนในการโอนถ่ายนำเข้าส่งออกเงินเนี่ยได้อย่างมหาศาลเลย ซึ่งที่เป็น1ใน 4% ของ GDP เอลซัลวาดอร์เลยครับตามมาด้วย MicroStrategy เนี่ยก็ยังคงซื้อเพิ่มกว่า 300 Bitcoin นะครับทาง Cathie Wood ก็ซื้อผ่าน Grayscale Bitcoin Trust นะครับเพราะมุมมองของเขาเมื่อก่อนนะครับบอกว่า Bitcoin จะไปล้านเหรียญได้ด้วยนะครับก็ต้องรอลุ้นกันครับสุดท้ายนะครับปัญหาสภาพคล่องเนี่ยค่อนข้างวิกฤตจริงๆนะครับถึงแม้ Bitcoin โดยพื้นฐานจะไม่กระทบอะไรมากนะแต่ถ้า Ecosystem นะครับสถาบันทางการเงินเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยมันล่มมาอย่างเช่นตัว Tether นะสมมตินะวันนี้ล้มมาเนี่ยนะครับคริปโตอาจจะล่มสลายไปเลยก็ได้ครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.